เป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้างามปานว่านางไอ
เอายังเนี่ย
อ้ายก็ได้ฮะ
อ้าวคิดถึงฮอดเลยคิดฮอดของเก่านะ
คิดฮอดความเก่า
เอาไหมเอาไหม เอานะ
คว่ำเลยนะ
เอาใหม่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 
อันนี้ต้องอันนี้ต้องขึ้นก่อนใช่ไหม
<coughs> พี่ต้องพี่ขึ้นมาเลยเออ
อ่าโอเค
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้างามปานว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง ไทบ้านว่าเหมาะสมเป็นสิ้นสองตอนอ่อนเชียร์ให้แต่งเพิ่นอยากเห็นเฮาฮักเฮาแพง เบิ่งแยงกันฮอดฟังฝัน แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลา เฮ็ดให้ฮักเฮาห้างป่า <laughs> ไม่ได้ ผิดเฮ็ดให้อะไรร้องไง
เฮ็ดเฮ็ดเรียกอะไร
เฮ็ดให้ฮักเฮาห้างป่าเฮ็ดอะไรวะจุ๊บ
เฮ็ด เฮ็ดให้ฮักเฮาห่างป่า
อ๋อเฮ็ดให้ฮักเฮาห้างป่า
เฮ็ดให้
แต่หลาย
มันก็ทำให้รักเราล้างลานี่
อ๋อ
ไอ้ยะ
เออ
นะ
เฮ็ดให้ฮักเฮาห้างป่าเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลา
อืม
เฮ็ดให้ฮักเฮาห้างป่า
อืม
โชคชะตาพัดพาจากกัน ข่าวว่าน้องนางไอมีคนป้อนไข่ได้เข้าพาควัน จนมีลูกมีเต้านำกัน อายนั้นจำต้องเฮ็ดใจ
ตีของแล้ว ชึบชึบชึบ
มือบุญบั้งไฟ <laughs> ไม่ได้ละ คือ โคตรยากกันเนี่ย เอาจุ๊บเด้จุ๊บเด้มือบุญบั้งไฟ
มือมือบุญบั้งไฟ
มือ
มัน
บอลแล้ว
พีมันไปไกลของผมแล้วไง
มือ
มือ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 บุญ
มือบุญบั้งไฟ
เลย
บั้งไฟ
โอ้โห
มือบุญบั้งไฟ
ปีนไม่ถึง มือบุญ
ผมต้องเล่นอีกคีย์หนึ่งอ่ะ
อะไร สองท่อนพอ
เออ
ได้เอง